มัน
เออ
เออมันพูดไม่ออกอ่ะหนูว่าไปพูดกับใครไม่เขาหา
คือถูก มันถูกต้องคือพูดไม่ออก
ใช่เรียนเหมือนมึง
ถ้าบรรยายมันไม่ใช่
เออแต่แบบหนูไม่ได้เพี้ยนนะแต่หนูแค่รู้สึกว่า
ไม่เพี้ยน
นอน
เออมันมีความ
นี่มัน
มันดูฟินฟิน
อยู่คล้ายๆว่ามันพอเขาอยู่ใกล้เราเนาะมันก็เหมือนกับว่า
ใช่ พลังงานนะ
มันเปิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
มันเปิดแล้ว
มันเป็น infinity นะทุกสรรพสิ่งเป็นหนึ่งเดียวกัน
อ๋อ
จิตจักรวาลจักรวาลไม่ใช่มีตรงโน้นตรงนี้จักรวาลก็เรานี่แหละ
จ้ะ
รวมแล้วเป็นจักรวาล infinity โอ้โหเนี่ยพลังงานเยอะมากนี่
ตอนเนี้ยเมื่อกี้พูดถึงแต่
มาละ เขาต้องออกแล้ว
ผ่านตรงเนี้ยเยอะเลยตรงเนี้ยเยอะ
เขาต้องมาละ
เดี๋ยวหนูกำลังหารูปอยู่
ไม่อยากจับต้องไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
โอ้ย
มันแต่ว่าหมาม้าร้องเพลงนะ ที่หมาม้าร้องอ่ะเออเหมือนครูหนูเขาร้องเลยนะแล้วก็ให้หนูฟังเนี่ยเขาก็ร้องกัน เออเนี่ยเสียงอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ให้นั่งนั่งแบบปล่อยจอยปล่อยใจสบายสบายแล้วฟังครูร้องเพลง
เขาใช้คลื่นเสียงไปกระทบจิตเราจิตเราก็จะปลดปล่อยทุกอย่าง
อืม
แต่ม้าไม่ได้สอนและไม่ได้เรียนแต่ว่าม้ามันจะทำตามพลังงานของธรรมชาติ
อืม
เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของม้า
อืมอืม
ม้าเป็นต้นกำเนิดของทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า
อ่าอ่าอ่า
เวลาอยู่ใกล้กับคนที่เขามีคลื่นแล้วคลื่นมันจะกระทบกัน
อันเนี้ยมีคลื่นนะเนี่ย
เกิด
อันนี้ไม่ใช่ต่างดาวใช่ไหม
อันนี้เขามาจากกาแล็กซี่เหมือนกัน
อ๋อแบบน้องหญิง
กาแล็กซี่ไม่น่าล่ะ
ก็
จุดติดเร็วมากเลย
เป็น Milky ไม่ใช่ Milky Way
กาแล็กซี่ก็คือทางช้างเผือกแหละ Milky Way
อ๋อ Milky Way เป็นจิตวิญญาณที่มาจาก
คืออะไรอะคะ
มัน
Milky
มิลกี้
เป็นจิต
Way ทาง
เวย์
วิญญาณจากตรงนั้นมาเกิดในโลกนี้
มาเกิดที่นี่
หมายถึงตัวหนู
ใช่
จิตวิญญาณเดิมน่ะจิตของเรา
เดิมอ่ะ
อ๋อ
มาจาก Milky Way
จิตเดิม ต้นกำเนิดมาจากมิลกี้เวย์
Milky Way เป็นจิตวิญญาณเป็นแหล่งรวมพลังงานที่บริสุทธิ์
อ๋อ
หัวมันยัง
เนี่ยมันไม่ต้องพูดอะไรมันก็สุขแล้วอ่ะ
อ่ะ ใช่
หมายความว่าเราอาจจะไปทำบุญเราอาจจะไปมูเราจะไปทำอะไรก็ตามแต่มันคือไม่จริงนะแต่ตอนนี้มันคือความจริง
นี่คือความจริง
จริงเหรอมาเพราะก่อนอันเนี้ยหนูนะแบบเออเดี๋ยวไปวัดเดี๋ยวไปไหว้นู่นไหว้นี่ไหว้นั่น
มันไม่ใช่
มันก็ไม่เท่า
แต่มันหนูไม่รู้อะไรแบบจักรวาลหรืออะไรเรียกหนูไปอยู่ดีหนูก็ไปเรียนอะไรแบบ
ไปเรียนรู้ไป
ไปเออใช่ใช่ใช่
และสุดท้ายเราก็อันทั้งหมดไม่ใช่
เออ
ทั้งหมดคือข้างในเรา
ใช่แล้วพอตอนหลังก็แบบว่าเออ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งอะที่ครูสอนหนูบอกว่าหนูอะไหว้ทุกอย่างบนโลกใบนี้หมดเลย เป็นคนนี้
คนนี้แหละเราต้องคน
ใช่
ทั้งนี้เท่านั้น
คือเนี่ยข้างคนเนี้ยแล้วหนู
เท่านั้น
มาหนูร้องไห้เลยพอเขาพูดอะหนูแบบ แม่งจริงว่ะ
ทั้ง
เออคือเนี่ยคืออีคนเนี้ย
ที่นี่เท่านั้น คุณจะเคารพใคร ถ้าคุณไม่เคารพตัวเองคุณก็ผิดแล้ว
ใช่ ถูกหนูเลยแบบ
ผิดต่อตัวเองไง
เหมือนมันได้ความรู้มาหนึ่งอย่างหนูแบบว่าเอ้ยวันนั้นหนูร้องไห้นะหนูแบบว่าเอ้ยหนูไม่
อืม
ใช่หนูไหว้ทุกอย่างบนโลกใบเนี้ยหนูไหว้คนนู้นคนนี้
อืม
ไหว้เทพไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ไปหมดเลย
คือมันส่งจิตออกไปข้างนอกแล้วคุณทำไมจิตคุณอยู่ตรงนี้ทำไมคุณไม่เข้าหาเขาคุณไม่รักเขา
เออแต่ ไม่ ใช่ไม่อ่านไม่อ่านเออใช่
คุณไม่ให้อาหารดีๆกับเขาไม่ให้ความสุขแก่เขาไม่ปลดปล่อยเขาออกมาเบิกบาน
ใช่ จริง นั่นเลยหลังจากนั้นหนูเลยแบบเออ
อ้าว เฮียมาเร็วจัง
ก็ต้องขอบคุณแบบขอบคุณที่แบบทำให้รู้ว่าแบบเออจริงๆมันคือตรงนี้
รักอะไรก็ไม่เท่ารักจิตวิญญาณของตัวเอง
จริง
สุขอะไรมันไม่ต้องไปหาที่ไหนมันอยู่ข้างใน
จริง จริง
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงี้
ทีน พอเราเป็นแบบนี้ เราจะไม่เสียพลังจิตของเราออกไปสเปะสปะ
อืม
เรารวบรวมพลังจิตด้วยปราณแล้วเรามุ่งเป้าไปที่งานของเราทุกงานของเราจะสำเร็จด้วยพลังจิตของเรา
อืมจริงเลย โอ้ยขนลุก
บอกแล้ว
เออฟินเลยอะรู้สึกเออดีเลิศ
มี
มันเหมือนกับที่เราไปมันเหมือนเรียนรู้ว่าสุดท้ายเราต้องทวนกระแสกลับมาหาโซของเราเพื่อให้โซของเรามันมีความยิ่งใหญ่สตรองเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งและทุกสรรพสิ่งเนี่ยต้องใช้จิตของเราที่
บอก
control คลื่นที่เราจะเอามาใช้กับการทำงาน
อืม
นะ
จริงว่ะ
สมมติว่าเราจะขายรถเนี่ย ฉันมีความสุขที่จะขายมีความสุขที่จะปลดปล่อยความสุขแล้วก็ฉันรู้สึกรักสินค้าตัวนี้มากแล้วก็ลูกค้ามาก็จะสัมผัสแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ใช้สมองที่จะทำธุรกิจแต่มันใช้หัวใจ
หัวใจใช่
เออ
มันคือมาพูดถูก
อ่า
คือเมื่อก่อนอะหนูอะตอนยังไม่รู้จักเรื่องพวกนี้เลยใช่ไหมแบบ
อืม
หนูเป็นคนแบบว่าหนูกับแฟนหนูอะใช้สมอง
อืม
ไม่
สมองมันเป็นเรื่องของตรรกะที่ตีความมันไม่ใช่ความจริงแต่ความจริงมันมีแค่หนึ่งขณะที่รู้สึกสมมติคุณรู้สึกรักก็รักซื่อๆแล้วก็จบซื่อๆรู้สึกดีก็ดีซื่อๆแบบว่า
ไม่เข้าใจ อ๋อ อืม เออ
ง่ายๆเดียวๆซื่อสัตย์กับความรู้สึกอ่ะ
อืม
มันคือคุณธรรมเลยอ่ะ
อืม
ไม่
ในจริง
เนี่ยเห็นไหมถ้าจักรวาลไม่ได้อยู่ที่ไหนเนี่ยเราจักรวาลอยู่ที่เรานี่แหละเนี่ยอยู่ที่เราแล้วก็เราจะใช้จักรวาล
อืม
เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินยังไงเรารู้สึกใช้พลังจักรวาลในจิตวิญญาณของเรานี่แหละโอ้โหเนี่ยมันฟื้นฟูอ่ะเนี่ยมันเหมือนเขากำลังฟื้นฟู
อืม ใช่ ใช
เขากำลังฟื้นฟูเพื่อ
่
ให้เกิด จักรวาลที่มัน โอ้มัน
มัน
บอกไม่ถูกอะเนาะ
จะเพียวขึ้นใช่ไหม
นิ่งครับ
นะ
เหมือนม้าบอกว่าไปปั่นปั่น
แค่นั่งเราก็ได้รับการปรับ
เออ
ให้มันปั่นให้มันเพียวอ่ะ
เนี่ยครับ อยู่กับม้าว่างๆนั่งเล่นกับม้านี่ได้
เนี่ยแค่นั่งก็สัมผัสได้
อืม
ไม่มีปัญหามาเยอะ
อืม
ม้าก็
นั่งกับหมอเหมือนนั่งกับคุณครูแบบว่า ที่หนูเคยไปนั่งกับเขาอ่ะ
เขามา
อืม
คือเหมือนเรานั่งอยู่ด้วยกันแต่เราไม่ต้องเหมือนแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะแต่ใช่ใช่ใช่แต่มันรู้สึกฟิน
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วมันก็แล้วไม่มีครูไม่มี
ใช่ใช่
เรา มันก็เห็นกันเป็นพลังงานที่ไหลลื่น
เป็นหนึ่งเดียวกัน
อืมเหมือนนั่งอยู่เฉยๆก็สัมผัสกันได้ว่าเออแบบเออมันอบอุ่นมันอิ่มฟูใจอ่ะมัน
เข้าหากัน อืม
feel ฟูอ่ะหนูอธิบายไม่ถูก
เอ๊ะทำไมมันเข้าไม่ได้เนี่ย
เข้าไม่ได้เหรอ
อืม
พี่จะดูอะไร
ไม่จะเปิดไอ้ส่วนจะเปิดเพลงนั้นไง
อ๋อเพลงของมาม่าร้องเหรอ
ไม่ใช่ที่ว่าเพลงที่กลับบ้านเอาวันนี้ก็ได้ถ้าเปิดอันนี้ก็ยังก็ได้เหมือนกันนะ
เข้าไม่ได้เหรอ
คือต่อไปใช้ชีวิตแบบว่า
มันเป็น
เนี่ยให้น้อยลงแล้วก็ใช้นี่ให้มากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าให้อาหารจิตวิญญาณได้ความสุขความรัก
อืม
แล้วพลังงานของเราจะออกมาเป็นความสุขความรัก
อืม อืม
เป็นความที่เรารู้สึกว่า
บีบให้เหลือแค่สองใบ
เราสังเกตดูถ้าวันไหนที่เราไม่ happy จิตใจเราเศร้าหมองน่ะมันเป็นทุกข์
ฉันเหลือไอ้ แปรงฟัน
เราก็ถอยออกจากตรงนั้นมาอยู่กับคลื่นของความสุขที่ในใจเราดีกว่า
อืม อืม อืมอืมอืมก็จริง
อืม
เพราะหลายวันวันนี้นะที่หนูแบบว่าเออหนูยังบอกหนูยังมาขอบคุณที่นี่เลยนะหนูก็มานั่งเดินตอนเช้าอ่ะบางทีตอนเย็นหนูก็มานั่งขอบคุณตรงเนี้ยขอบคุณพลังงานขอบคุณ
อยู่หมวย
อืม
ทุกๆอย่างที่แบบว่าเออทำให้แบบทำให้หนูรู้สึกดีทำให้หนูแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
มันก็ happy
คือ พอมันมีความสุขแล้วเราอิ่มเอมเราก็ไม่อยากได้อะไรเราไม่เล่าร้อนเราก็ไม่อยากได้อะไรแต่พอเรา
อืม
คิดถึงแมวสองตัวเมื่อเช้า
ทุกข์เนี่ย ทุกข์เกิดจากปรุงแต่งความไม่พอของเราปุ๊บเนี่ยมันเล่าร้อนมัน
อย่าไปลงมัน
ไม่มีความสุขแต่ถ้าเราอยู่กับความสุขจนความสุขเราหนาแน่นเนี่ยความสุขเราก็ใช้งานได้
อืม
โดยการที่จะ
เสื้อสีเดียวกับเราเลย
ส่งพลังบวกออกมา
ถอด
สัมผัสอะไรก็เป็นบวก
อืมอืม อืมจริง คิดตัวอย่างอะไรพี่ที่ให้หนูฟัง
อันนี้ไปฟังเอาเขาใช้ได้ใช่ไหมแม่
อืม
อันนั้นตัวที่เป็น
มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
เขาจะใช้ได้ ไม่มันเฉพาะท่อนนี้ท่อนเดียวครับ
อ๋อชุดกันเพลงนั้นเหรอ
เราพยายามหาเพลงที่มัน
อืม
จริตกับแต่ละคน
ถูกจริตของเราแล้วมันก็ไม่เที่ยงนะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ไป
อืม
เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเลย
เรื่อยๆจิตมันก็คือเราจะเห็นความก้าวหน้าของจิตเรา
เตือนด้วยนะ
ฮะ
วันนี้
อืม
เราเจริญวิชา
เรา อันนี้เราเห็นอันนี้เราชอบสักวันหนึ่งความชอบตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่น
ไว้ตรง
ไม่มีใครใช้ใคร
แล้วก็ มันก็เพลงนี้เราคลื่นเนี่ยมันเป็นคลื่นที่ใช้ได้
จะได้เอาของเราเก็บ
แล้วพอจิตเราเปลี่ยนขึ้นเราก็จะเปลี่ยน
ตัวเองก็
อืม
เป็น
เดี๋ยวตอนกลางคืนตัวเองก็เก็บขึ้นไปไงตอนกลางวันก็ใช้ไม่ได้
เตือนด้วยนะ
อันนี้เหมือนขึ้น
เนี่ยมันอันนี้เขาเรียกว่าคลื่นบวกเนี่ยมันออกมาเรื่อยๆมันออกมาเรื่อย
ชาร์จตรงนั้นก็ได้มีที่ชาร์จ
อันเนี้ยครูหนูที่หนูเรียนกับเขา
มาดู
เออ
ไม่เห็นหน้าชัดนะ
อืมเขาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์
อืม
แต่เดี๋ยวหนูลองดูในเฟซ
แต่เขาเป็นคนโอเคนะ อือฮึ อืม อืมเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้
เป็น
อ๋อ
เขาเป็นเพื่อนกับนุ่นนะ
เป็นเพื่อนกันนุ่นเหรอคนเนี้ย
เพื่อนกับคนชื่อนุ่น
อ๋อได้เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวหนูต้องมีเรียนกับเขา
ม้าเคยเจอเขาไหมอ่ะ
ก็มาเคยไปรักษาคุณนุ่นไง
อืม
ตอนนั้นเขาเป็นเกี่ยวกับโรคที่แตะต้องพวกคลื่นไม่ ไฟฟ้าไม่ได้ เขาเป็นโค้ชที่อเมริกา เขาไปปลดที่นี้เนาะเป็นคนโคราชแล้วเขาอยู่กรุงเทพแล้วเขาก็เป็นโค้ชแล้วเขาอยู่อเมริกาเขารวยมากแล้วก็ทีนี้เขาก็ป่วยมาก็ไปรักษาเขาแล้วเขาก็รับรู้ด้วยว่าวันคือเราติดต่อทางโทรศัพท์ไม่ได้เนาะต้องเข้าไปถึงที่เขาเพราะว่าเขา อยู่ในป่าเลยไม่ให้อะไรรบกวนเจอขึ้นไม่ได้โทรศัพท์มือถือเครื่องไฟฟ้าอะไรทุกอย่างไม่ได้เลย
เจอขึ้น
ช่วงที่เขาป่วยหลัก4-5 ปีอะเนาะ
อืม
เสร็จแล้วก็ เรามีคนบอกเราเราก็เข้าไปหาเขาแล้วก่อนที่เราจะเข้าไปอ่ะเขารู้สึกถึงว่าวันเนี้ยเขาจะตื่น
อืม
รู้
อืม
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามันทำไมเขารู้สึกอย่างนั้นพอเขาเห็นหน้าเราปุ๊บเขาโอ้ยจริงเหรอความรู้สึกเมื่อกี้มันสักพักเนี่ยมันเกิดบอกว่าวันนี้ฉันจะตื่น
อืม
อย่างเงี้ยแล้วพอเราเอาหนังสือไปยื่นให้เขาเขารู้สึกได้เลยว่าภาวะข้างในเขา เนี่ย healthy of life you spending power love and you clutter you harm and make the light the soul made
อืม
เนี่ยมันเหมือนเชื่อมต่อระบบ
เชื่อมต่อระบบ
อืม
มนุษย์เนี่ยมันมีเซิร์ฟเวอร์ในตัวเราเนาะเหมือนที่ AI อะเนาะ
ใช่จ้ะ
แล้วก็ทีนี้ก็เซิร์ฟเวอร์ของจักรวาลเนี่ยเราเอาเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยที่ AI ในตัวเราเนี่ยไปเชื่อมกับเซิร์ฟเวอร์จักรวาลแล้วเอาข้อมูลมาทำงานอย่างของมาเนี่ย
อื
มันมีมากมายมหาศาล
ม อืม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  เหมือนวันเนี้ยมา
มาที่ มาทันสมัยมากเลย
ถ้าคนละสมัยอ่ะเพราะว่าหนูเพิ่งดู TikTok The Matrix
เออ
แล้วเขาก็แบบเนี่ยคุยถึงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
เออหนูก็แบบ คือเอาจริงๆตอนแรกถ้าหนูอะ หนูก็มันหนูเชื่อว่าทุกอย่างมันไม่ได้มีเรื่องบังเอิญ
ไม่ค่ะ
ถึงวาระ
มันคลื่นค่ะ
เออ
คือ
มัน
เธอรับคลื่นของ TikTok มาปุ๊บเดี๋ยวมันมีคลื่นเข้ามาคลื่นมันก็จะพาเข้ามา connect กัน
อืม
มันเป็นคลื่น
จริงๆป้าชมแล้วหนูอะเคยเล่าให้ป้าชมฟังว่าก่อนที่หนูอะจะไป เนี่ยจะมาเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณเรื่องแบบจักรวาลไปปกติไปวัด
ก็เห็นไปแต่วัดอันนี้ก็ เลยว่าเออ
ว่า แต่พระ พอวันหนึ่งอะด้วยอะไรก็ไม่รู้เนาะหรือว่ามันถึงเวลาของหนูแหละ
อ๋อ ไม่จิตของเราไปเรียนรู้สิ่งนั้นแล้วเราก็จะรู้แล้ว
เออ
มันไม่ใช่
อ๋อสิ่งนั้นยังไม่ใช่
เออมันก็แปลกมากอะ
ผมไม่ใช่
แล้วซึ่งหนูอะก็ไม่สามารถอธิบายหรือเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ใครฟังได้
อืม
แม้แต่ผัวหนูเอง
อ่านี่ถูกต้อง
ถูกไหม
มันเป็นเรื่องของจิตใครจิตมันแต่
ใช่ จิต จิต
เออ
ถ้าถามไปแล้วว่า จิตเขายังไม่ถูกพัฒนาไปถึงแบบนั้น
เออเออ
สาเหตุก็มาจากที่กำเนิดของต้นกำเนิดว่าเรามาคนละที่
อืม แต่หนูก็มองว่ามันก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเนาะแต่ละคน
ไม่มี
อ๋อแต่อันนี้จะเร็วเพราะว่าต้นกำเนิดเขาเพียวอยู่แล้ว
มันไม่เหมือนกันเนาะ แต่หนูก็แค่รู้สึกว่าอ๋อโอเคอยู่ดีๆวันหนึ่งเราก็เข้ามาทางนี้อะไรเงี้ยมาแบบมาเรียนรู้เรื่องจิต
อืม
สุดท้ายเราจะรู้อ่ะเราจะรู้ความสุขอ่ะโอ้โหมัน
วิญญาณ เออ มาคือเอาจริงๆอ่ะมันฟินกว่าแบบคือหนูอ่ะเคยคุยกับโค้ช
ข้างในนี่
อาบน้ำ
ครูหนูนะว่า
อืม
มันทำไมไม่เหมือนตอนหนูอยู่วัดเลยวะแบบ
อืม
feel มันคนละแบบอะประชมนึกออกปะตอนใส่ชุดขาวกับตอนวันนั้นที่หนูนั่งคุยกับครูที่แบบ ใส่ชุดธรรมดามากอะ
ไม่มีรูปแบบ
คือเพนเลยไม่ได้มีอะไรเลยอะ
เนี่ยแม่ไม่มีรูปแบบ
แต่อีตอนนั้นมันดูยังไม่เท่านี้เปล่าวะ นึกภาพออกใช่ปะพอ get เนาะอีตอนนั้นมัน feel มันยังไม่ได้ขนาดเนี้ยแต่อันนั้นอะอันเนี้ย feel แบบมันคือถ้าหนูพูดไปหยาบๆนะมาอีดอก feel โคตรได้มึงอะไรอย่างเงี้ยหนูไปนั่งเรียนกับเพื่อนหนูคนนึง มึงบางทีวัดไม่ตอบโจทย์ว่ะหนูบอกใช่ไหมเจ๊งงมากเลยนี่หรือคลื่นเรามันมาวะคือบางทีเราก็ มันไปนั่งคุยกับพี่เขาเนาะที่ไปเรียนด้วยกันอ่ะเขาก็บอกว่าน้อง
ขึ้นหรอ อ่า
พี่ก็รู้สึกเหมือนน้องนะบอกยังไงเจ๊มันไม่เหมือนวัด feel ไม่ใช่วัดคือเราคิดว่าการหมดทุกข์การแบบ ปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ยมันคือต้องไปวัดหรือเปล่าหรือไปอยู่กับพระหรือไปอยู่กับผู้มีศีลอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันนั้นอะไปนั่งเรียนกับครู
มันมีรูปแบบมันมีกรอบมันพวกนั้นอ่ะ
แล้วนั้นปุ๊บอยู่ดีเขาให้หนูเต้นหนูก็ ปิ้ว
อืม
อุ้ยเลิศอ่ะ หนูแบบได้ตามอะไรที่แบบที่หนูได้ทำอ่ะ ประมาณนั้นนะแล้วหนูก็กลับมาบ้านแล้วแจ๊ก็ นี่มึง เอาตังไปทำมันเนี่ยเหรอบอกใช่กูอยากรู้แต่มันก็ไม่ได้แพงไงมันประมาณ 2-3 พันหนูก็มองว่ามันแลกกับ1วันเต็มๆที่เราได้แบบ
ปลดปล่อย
โหใช่แล้ว หมาคือหนูจะอธิบายไงคือเขาก็ให้นอนเรียงอ่ะมึงจะทำอะไรก็ได้มึงจะนั่งมึงจะนอนก็เรื่องของมึงเลยแต่ฟังเขาก็จะร้องเพลงคล้ายๆม้าเนี่ย มีความหนูเป็นคนไม่ได้เก่งอังกฤษเนาะแต่ทำไมรู้สึกว่า
มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ
ฟังแล้วมัน
ภาษา
มันภาษาจิตไม่ใช่
หนูไม่รู้ภาษาอะไรอ่ะ
มันเป็นภาษาจิต
ภาษาอังกฤษเป็นภาษาจิต
ภาษาคลื่นอ่ะ
ภาษาคลื่น
แต่มันมีคำว่า hope I love you
มีโฮมมันไม่ออกมา
แล้วก็มี มีกับถ้าหนูแปลหนูก็เรียนมาน้อยเนาะคงเป็นให้กูกลับบ้านเปล่าวะหรืออะไรประมาณเนี้ย
บ้านต้องอยู่ข้างในเรานะ
นี่บ้าน
อ้าวอยู่ตรงนี้นะ
Home love home love อยู่
แล้วเขาก็เอา
นี่